สวัสดีค่ะ CLP ค่ะรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ วันนี้พบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมารีวิวรถไฟฟ้ารุ่นนี้เลยค่ะ ถามกันมาเยอะมากนี่คือรุ่นใหม่ของเรานะคะ รุ่นนี้เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์และนั่งได้ถึง 6 ที่นั่งสำหรับคนตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ รถคันนี้คือรถไฟฟ้ารุ่น M-01B Big Plus 79,900 บาท เป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ คันนี้จุดเด่นคือ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ผู้สูงอายุผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรง สามารถที่จะขับได้นะคะ แล้วที่สำคัญ 6 ที่นั่ง เป็น 6 ที่นั่งที่เบาะใหญ่กว่าเดิม 15 เซน ถ้าเทียบกับรุ่น M01T นะ M01T เนี่ยจะเป็น 5 ที่นั่งนะคะ แต่นี่คือ 6 ที่นั่ง และที่นั่ง upsize ขึ้นมาค่ะ ข้างหน้าเดิมนะคะ 1 ที่นั่ง นี่คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 ที่นั่งค่ะ แต่เป็น 2 ที่นั่งที่ใหญ่นะคะ เป็น 2 ที่นั่งที่ใหญ่ แล้วเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้ขาเลย บางคนอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตัวอย่างใหญ่เลย แล้วที่บ้านเนี่ยมีแต่ตัว big size ทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถที่จะซื้อคันนี้ไปได้ คนขับรถยนต์ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นคนที่มีปัญหาขาเขาอ่อนแรงก็ขับได้นะคะ แต่ถ้าคนขับรถยนต์เป็นอยู่แล้ว คนขับมอเตอร์ไซค์เป็นอยู่แล้ว ขับได้สบายมากนะคะ การขับเนี่ยนะคะก็จะมีนะคะกุญแจในการสตาร์ทแล้วก็จะมีรีโมทนะคะ รีโมทสัญญาณการขโมยทุกคันนะคะ การเปิดสตาร์ทบิดค่ะ นี่คือหน้าจอนะคะ เป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะคะ ระบบดิจิตอลตัวเลขตัวนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกในส่วนของความเร็ว ระยะทางที่ขับไปแบตเตอรี่คงเหลือค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแฮนด์นะคะสำหรับบิดค่ะ ใช้บิดนะคะ นี่คือเบรกค่ะ นี่คือเบรกมือนะเบรกมือตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเวลาใช้เบรกมือเสร็จนะคะ บีบไปหนึ่งครั้งค่ะนะคะ การขับนะคะด้วยแฮนด์บิดใหญ่นะ ไม่เล็กนะกระชับมือ ตรงนี้นะคะคือ USB ค่ะนะคะ USB ชาร์จมือถือได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นใบปัดน้ำฝนค่ะนะคะ ตรงนี้จะเป็น เกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะ D เดินหน้า R ถอยหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะความเร็ว3ระดับ ระดับ1ความเร็ว20ระดับ2 30ระดับ3ความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการชาร์จครั้งหนึ่งขับได้30กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งตรงนี้นะคะจะเป็นไฟค่ะไฟนะคะไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาแตรค่ะนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้มือข้างซ้ายข้างเดียวในการ ใช้ปุ่มได้เลยไม่ต้องเอามือเนี่ยโยกไปโยกมานะคะเห็นไหมคะ ไฟ LED ข้างหน้าสว่างมากๆนะคะแล้วที่สำคัญข้างหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัย ข้างหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัยระยะยาวไม่ขุ่นไม่มัวค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะกระจกค่ะกระจกซ้ายขวาปรับนะคะแนวตั้งแนวนอนได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นที่วางนะคะที่วางแก้วค่ะนะคะสามารถที่จะวางแก้วได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะวิทยุ MP3 USB Bluetooth นะคะสามารถที่จะเชื่อม Bluetooth ฟัง USB นะคะแล้วก็วิทยุได้เลยนะคะตรงนี้นะคะ ลำโพงนะคะสองข้างซ้ายขวาค่ะค่อนข้างดังนะคะด้วยความมีสองข้างนะคะจะเป็น สามารถที่จะขับรถไป ฟังเพลงไปหรืออยู่ในสวนในไร่ได้เลยนะคะมาในส่วนของเบาะค่ะ เบาะนะคะอย่างที่บอก คันนี้เบาะค่อนข้างกว้างจริงๆอ่ะรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะรุ่น M01 ตระกูล M01 คือเป็นการขับแบบแฮนด์บิด ซึ่งการขับแบบแฮนด์บิดอ่ะผู้โดยสารคนขับจะต้องนั่งตรงกลางเพื่อเวลาขับจะได้บิดได้สบายแต่เป็นที่มาคืออะไรบางคนเขามีลูกเด็กเล็กแดงอยากจะเอาลูกเนี่ย นั่งข้างๆหรือคุณพ่อคุณแม่เขาตัวใหญ่อ่ะเขาตัวอย่างใหญ่เลยเขาอยากจะนั่งแบบสบายๆนะคะแล้วก็เอาของข้างๆได้ด้วยเนี่ยอันเนี้ยนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะมันก็เลยเพิ่มไป2ที่นั่งนะคะก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะตามความต้องการเลย ทีนี้มาในส่วนของเบาะแถว2นะคะแถว2เบาะแถว2เดิม M01T เนี่ยนะคะ M01T เนี่ยจะเป็น2ที่นั่งค่ะ นะคะแต่ที่นั่งเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ปะ15 เซน มันจะเล็กกว่านี้15 เซนแต่เนี่ยเบาะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม15 เซน นะคะ15 เซนก็ใหญ่ขึ้นมานะคะ พอมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย2คนเรียงกันได้สบายแต่ถ้าคนตัวใหญ่เอาไซส์ฝรั่ง100 กว่าโลถามว่านั่ง2คนเรียงกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นเด็กๆ3คนสบายสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูเสียบค่ะ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นรูเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ เราจะมีแถมตัวแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวตั้งเวลาไปให้ด้วย การชาร์จครั้งหนึ่งไม่ควรเกิน 6 ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ก้อนค่ะ นะคะ 1 2 3 4 5 จะมีทั้งหมด 5 ก้อนนะคะ ขนาด 60 โวลต์ 20 แอมป์ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์นะคะ ปิดแบต กรณีว่าเราไม่ได้ใช้แบตเป็นระยะเวลานาน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ สามารถปิดแบตได้เลยนะคะ เวลาไปต่างจังหวัดให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์นะคะ ให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์ค่ะ เพื่อป้องกันการคายประจุของแบตเตอรี่ แล้วก็ป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมไวนั่นเองนะคะ ทีนี้มาในแถว 3 แถว 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะเป็นเข็มขัดนิรภัยค่ะสำหรับ คาดเอวนะคะ safety กรณีว่าเรามีผู้โดยสารข้างหลังอยากจะคาดนะคะได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะที่นั่งค่ะ ที่วางขายืดหดได้ถอดออกก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ที่ขันน็อตค่ะ สามารถที่จะขันน็อตนะคะ แล้วก็ ให้มันแน่นนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับได้แล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย ช่วงล่างก่อนที่จะนั่งรีวิวให้ดูช่วงล่างก่อน ช่วงล่างของเราจะเป็นระบบดิสเบรกค่ะ มีผ้าเบรก มีจานเบรกนะคะ มีน้ำมันเฟืองท้าย มีน้ำมันเบรก โช้คสปริง4ต้น ระบบดิสเบรก ระบบเบรกที่เป็นดิสเบรกเนี่ย ระยะยาวเบรกแน่นหนึบดีจริงๆนะคะ ทีนี้การรีวิวการนั่ง เดี๋ยวต้นอ้อนั่งให้ดู แถว 3 เนี่ยเดิมเนี่ยถ้าเป็น M01T นะ M01T เนี่ย เบาะมันจะเล็กกว่านี้ประมาณ 15 เซน มันจะประมาณนี้นะคะ 2 ที่นั่งเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคนตัวใหญ่อาจจะได้นั่งที่นั่งเดียวถูกไหมแต่อันเนี้ย นั่งได้2คนได้เลยนะคะ นั่ง2คนได้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่า ถ้าข้างหน้าไม่มีคนนั่งข้างหลังไม่ควรนั่งเยอะนะคะ มันจะไม่ balance กัน ข้างหลังจะหนักเกินไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย มาในส่วนของตรงนี้เป็นเบาะ แต่ ก็สามารถที่จะเป็นกล่องเก็บของได้ด้วยนะคะ การเปิดใช้กุญแจนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ตรงนี้เราจะแถมแท่นชาร์จไปให้ด้วยนะ แท่นชาร์จตรงนี้นะจะแถมนะคะ ไปให้ก็คือใช้ตัวตั้งเวลานะคะ ใช้คู่กันนะคะ แล้วก็ไม่ควรชาร์จเกิน 6 ชั่วโมงนะคะ ถ้ากรณีว่าขับจนแบตหมด ต้องชาร์จไม่เกิน 6 ชั่วโมง แล้วก็พักรถ แล้วก็ชาร์จต่อนั่นเองนะคะ อันนี้จะแถมไปด้วยแล้วก็เสียบกับตัวถังเมื่อกี้ที่สาธิตให้ดูนะคะ แถมไปให้ทุกคันชาร์จไฟบ้านนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะมีสลักนะคะ จะมีสลักตรงนี้นะคะ เอาไว้ดึงค่ะ แล้วก็งัดเบาะนะคะ งัดเบาะ เพื่อจะปรับเป็นกระบะได้นะคะ ตรงนี้กระบะ สามารถบรรทุกของได้เทิร์นของขึ้นไปสูงๆได้ใส่น้องหมาน้องแมว ใส่ของพืชสวนไร่นาได้หมดเลยนะคะใส่พืชสวนไร่นาได้หมดเลยนะคะเห็นไหมคะว่า สารพัดประโยชน์บรรทุกคนก็ได้บรรทุกของก็ได้แล้วจะบอกว่าคันนี้อย่างที่บอกค่ะ เบาะกว้างขึ้น15เซน เบาะกว้างขึ้น15เซนมอเตอร์ up เป็น800วัตต์นะคะตอบโจทย์กับคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งนะคะเหมาะกับคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งนะคะ แล้วถ้าไม่ใช้ก็สามารถที่จะปิด นะคะแล้วไม่สามารถที่จะเปิดเบาะจากข้างนอกได้เลยค่ะ ไม่สามารถที่จะเปิดเบาะกับข้างนอกได้เลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะมีความกว้างของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ เมตร15เซน เมตร15เซนวัดจากที่พักแขนซ้ายไปขวานะคะ เมตร15เซน นะคะ ความยาวของตัวรถอยู่ที่2เมตร50ความยาวของตัวรถอยู่ที่2เมตร50นะคะความสูงของตัวรถอยู่ที่ เมตร65เซนกระจกหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัยนะคะมาในส่วนของตะกร้าหน้าข้างหน้าเนี่ยเป็นตะกร้าค่ะ ใส่ของได้นะคะ ตะกร้าตรงนี้ใส่ของได้นะคะตรงนี้วัสดุจะเป็นเหล็กนะคะเป็นเหล็กค่อนข้างหนามากๆแข็งแรงแน่นมากนะคะแล้วก็ สามารถที่จะล็อกนะคะล็อกตะกร้าได้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะ ซื้อกุญแจมาคล้องติดตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะทีนี้เดี๋ยว ต้นอ้อนะคะจะรีวิวการขับให้ดูเมื่อมันเป็นรุ่น M-01B Big Plus คันมันใหญ่กว่าเดิมเบาะมันใหญ่กว่าเดิม มอเตอร์มันใหญ่กว่าเดิมแล้วการขับจะเป็นยังไง มอเตอร์ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วขับจะเป็นยังไงจะกระชากไหมเดี๋ยวมาดูกัน การสตาร์ทนะใช้กุญแจสตาร์ทหรือรีโมทนะคะ พอใช้กุญแจสตาร์ทนะใช้กุญแจสตาร์ทนะ หน้าจอติดนั่นคือติดแล้วนะคะหน้าจอติดนั่นคือติดแล้วหรือจะใช้รีโมทในการสตาร์ทก็ได้นะคะจะใช้รีโมทในการสตาร์ทได้เดี๋ยวจะใช้กุญแจให้ดูก่อนเพราะกุญแจง่ายที่สุด basic ที่สุดแล้วนะคะ พอเปิดหน้าจอติด ความเร็วนะคะปรับไปที่ระดับ1ก่อนระดับ1ความเร็ว20ระดับ2 30ระดับ3 3ระดับ3 40ระดับ3ความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วสูงสุดได้เท่านี้นะคะ เริ่มจากเกียร์1ระหว่างขับจะเปลี่ยนเกียร์นะคะมาดูว่ากระชากไหม ไปค่ะ อันนี้คือระดับ1นะคะ ระดับ1ความเร็วที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่กระชาก มีคนกลัวว่าจะกระชากไหมไม่กระชากระดับ2ความเร็วที่30นะคะ ไม่กระชากเช่นเดียวกัน ระดับ 3 40 ไม่กระชากแล้วเบรกกระทันหัน เบรกกระทันหันได้อย่างสบาย ถอยหลังยังไง ถอยหลังได้จะมีเสียงติ๊ดๆนะ ถอยหลังนะ อ๋อ เอาใหม่เดินหน้า คือถ้าถอยหลังอ่ะแนะนำให้ระดับ1นะคะ เพราะว่า ลืมเปิดถอยหลัง เห็นไหม จะมอง โดยกระจกก็ได้นะคะ ง่าย แล้วเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เราจะอย่างนี้นะ ใช้ข้อมือนะคะในการ บิดนะคะ ใช้ข้อมือในการบิดเห็นไหมง่าย ไม่ต้องใช้ขาเลยนะคะ ผู้สูงอายุก็สามารถขับได้ แล้วถ้ากรณีว่าเราจะใช้รีโมท เดี๋ยวมาเริ่มรีโมทก่อน รีโมทเปิดโดยกุญแจต้องปิดโดยกุญแจนะ เปิดโดยรีโมทต้องปิดโดยรีโมท การใช้รีโมทนะ สมมุติว่าต้นอ้อจะใช้รีโมทเนี่ยให้กดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้า2ครั้ง กดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้า2ครั้งค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม ปิดกุญแจ ปลดล็อกกุญแจ นี่คือ สัญลักษณ์สายฟ้า2ครั้งเปิดรถค่ะ กดไป2ครั้งนะคะ 1 2 หน้าจอติดนั่นคือรถพร้อมที่จะขับไปได้เลยนะคะ แล้วถ้าเปิดโดยรีโมทอย่าลืมปิดโดยรีโมทปิดยังไงนะคะ สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจค่ะ ปลดล็อกกุญแจเป็นการตัดระบบทั้งหมดนะ เห็นไหมรถปิดแล้วค่ะ แล้วนี่คือปุ่มอะไร ปุ่มสัญญาณการขโมยค่ะ กดไปที่สัญลักษณ์ล็อกกุญแจนะคะ ดังติ๊ดแล้วถ้ามีคนเอารถเราไปเข็นรถเราไป มันจะดัง แล้วถ้าเกิดว่าอ่ะยังไม่หยุด จะดังเรื่อยๆ ทีนี้ล็อกเลย มอเตอร์จะโดนล็อกค่ะ ไม่สามารถที่จะขับรถไปได้เลยนะคะ ไม่สามารถขับรถไปได้เลยทำยังไง ไปที่สัญลักษณ์ล็อกกุญแจค่ะ ไปที่สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจนะคะปลดล็อกกุญแจคือเป็นการตัดระบบทั้งหมดกดค่ะ นี่คือตัดระบบทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะลอง เข็น เรียบร้อย เป็นการปิดสัญญาณการขโมยเรียบร้อยแล้วนะคะ นะและนี่ค่ะ และนี่คือรถไฟฟ้า CLP Car นะคะ รุ่น M-01B Big Plus 79,900 บาท เป็นรุ่นที่ คันใหญ่ขึ้น เบาะใหญ่ขึ้น 15 เซน รถใหญ่ขึ้น 15 เซน มอเตอร์ใหญ่ขึ้นเป็น 800 วัตต์นะคะ เหมาะกับ คนที่ตัวไซส์ big ๆค่ะ นะคะ คนที่ตัวไซส์ big ๆที่บ้านตัวใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนตัวไซส์ปกติ จะเป็นรุ่น M01T นะคะ แต่นี่คือรุ่น M01B 79,900 บาทนะคะ มีให้เลือก 9 สีค่ะ นะคะ ส่งทั่วประเทศ service ทั่วประเทศนะคะ สามารถที่จะโทรมาตาม QR code นะคะ และเบอร์ที่ขึ้น ตรงนี้เลยค่ะนะคะ ฝากกดติดตามกดช่องของเรานะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ที่ช่องของเราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะนะคะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คิดถึงรถไฟฟ้า คิดถึงรถไฟฟ้า CLP Car นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ